ครับสวัสดีครับครัวป่าตองไม่ลองไม่รู้นะครับ วันนี้ วัน ส่งท้าย จะส่งท้ายเนาะที่28นะครับ วันนี้จะมีงานเลี้ยงสังสรรค์กันนิดหน่อยบ้านป่าเชียนหำละ กับทีมงาน เมียเผลอนะครับวันนี้มา ครบทีม แขกรับเชิญก็เยอะวันนี้นะครับ วันนี้นะผมมาจะมาทำจุเนื้อครับ นี่เนื้อซื้อมา200 บาทนะครับ นี่ ใส่ เพี้ยด้วยนะครับย่างใส่เพี้ย ใส่เพี้ยนะครับ อันนี้ น้ำเพี้ยนะครับเอามาต้มเดี๋ยวทำเป็น <coughs> เดี๋ยวผมต้มกันทำเป็นไอ้ น้ำจิ้มนะครับจิ้มจุ เราต้องเคี่ยว หรือต้มให้ ขี้เพี้ยนี่มัน สะอาดหรือสุกก่อนนะครับ ทำอันเดียวมันจะรู้ต้องนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่นะครับผมจะมาซอยจุนะครับ อันนี้เป็นเจียก่อน เอาลอกออกก่อน จุเนื้อครับ อันนี้เป็นเนื้อแดงนะครับ เทคนิคนะครับให้มันนุ่มจิ้นควายนี่ต้อง ทุบนะครับ ทุบให้สะดุ้ง ครับเดี๋ยวเนื้อมันจะนุ่ม ถ้ามาทุบนี่มันจะ แข็งๆนะครับ ถ้าทุบมันสะดุ้งนะครับ ซอยจุนะครับ มีดป่าคมนี่มีดไอ้ป่าเชียนนี่คมขนาดครับ
สลาเดนสลาเดน
ฮะ
สลาเดนห้องไห้
อ๋อสลาเดนห้องไห้กะ โอ้แน่นอนครับมีดห้องไห้จากพะเยาครับ นี่ครับเราจะมาจุ เดี๋ยวเราไปดู การซอยจุนะครับ วันนี้ทีมงานมาเยอะครับ มีสังสรรค์ส่งท้าย ทำงานวัน ปิดงานแล้วครับ มารวมตัวกันนะครับนี่ ทีมงานมาเยอะนี่แฟนคลับกับมาหลายนะครับทีมงาน ครัวป่าตองกับมานะครับนี่ นะครับ ซอยจุเดี๋ยวเราไปแช่เย็นมันกรอบครับ นะครับเดี๋ยวเราไปใส่ ตู้เย็นให้มันกรอบๆนะครับ ทำจุนะครับ ที่เหลือเดี๋ยว เบิ่มจะทำแหมเมนูหนึ่งนะครับ สะดุ้งนะครับ เครื่องในสะดุ้งนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาซอยก่อนซอยเหมือนกัน ครับเดี๋ยวซอยก่อน ที่วางเขียงไปได้นี่ เสียงดังครับ เดี๋ยวมาซอย เดี๋ยวขอเวลาซอยสักกำนะครับ
ยากว้างๆ
นี่นะครับน้าเบิ้มจะมาทำอีกเมนูหนึ่ง เมนูนี่
เจออย่าง
เครื่องในสะดุ้ง นะครับ เครื่องในสะดุ้ง วันนี้มีทีมงาน มาเที่ยวด้วย
วันนี้แม่ค้าคนงามมาแอล
เมกาคนงามนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นมาเป็นพรีเซนเตอร์ในการชิม
โอ้ไม่กล้าไปใครหัว
ครับ น้อง นุ่นนะครับ
อันนั้นพี่บุตรมีที่ว่า
เดี๋ยว น้าเบิ่มจะมี
มีค่ะ ใหญ่ขนาดนี้เหรอ
จะใจ
ได้ไหม
กระเทียมทุบนะครับ
ได้อยู่ แกรถอยู่ที่กระเป๋า สีน้ำเงินน่ะของข้างอ่ะเนาะ นี่เอาใส่กระเป๋าพี่บุตรก็ได้
ทุบพอแหลกนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มี มะนาว ส่วนเครื่องปรุงก็ยังมีไอ้ น้ำตาลทรายรสดี น้ำปลา
เอาเนี่ย
แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ เดี๋ยวดูวิธีการทำครับ
ไว้หน้าบ้านเลย
รอสักกำนะครับขอเตรียมเครื่องปรุงก่อน นี่นะครับเราพร้อมละนะครับเดี๋ยวเรามา เอาส่วนผสมพวกนี้ใส่ลงไปนี่เลยครับ ส่วนผสมทั้งหลาย รสดี น้ำตาล นิดหน่อย แล้วก็รสดีครับ ใส่นักลำนักใส่น้อยลำน้อย น้องแม่ก้าเนาะ
แม่นเจ้า ใส่หลายๆส้มลำ
นี่นะครับแล้วเบิ่มมา ตั้ง กระทะไฟฟ้าก่อน จากกระทะไฟฟ้ากระทะแก๊ส ทีมงานอยู่ตั้งนอกอยู่นะครับเดี๋ยวมาตั้ง แก๊ส ต้องใจไฟแห้งๆนะครับ <coughs> ใส่น้ำมันไปก่อน โอ้น้ำมันป่าเชียนนี่เปิดใหม่เลยโล วันนี้ป่าเชียนเปิดบ้านต้อนรับ ทีมงานอย่างก็ออนไลน์อ่ะ เคียงคานลั่นผมไหมครับ
เคียงคาละนม ตอนนี้รอนายกสมาคมอยู่
นายกสมาคมยังมาจ้ะตอนนี้
เลขาก็รอมาละ
ทีมงานเจอกันสองทีมงานครับทีมงานเคียงคานมาแอวหาทีมงานเมียเผลอ ใจไฟแรงๆเลยนะครับ
ตั้ง ตั้งมาจากไหน
เครื่องในสะดุ้ง
โหดหายมากเลยนะ
ครับเดี๋ยวเรารอไฟครับอ่อนๆนะครับ ใส่ทีเดียวเลยนะครับ
นะ
เอาขวดนั้น
ลวกค่ะ เดี๋ยวรอพี่เบิ้มพี่เบิ้มแล้วอ่ะ
ขวดนั้น ขวดที่มัน เราขวด
เมนูแรกครับ
คน
เดี๋ยว
เจ้า
ไปกัน
มันไม่ได้ออร่า
ไอ้ขวดที่มัน
นะครับรอห่อนๆ
มีดองยาด้วย
ครับ นี่สะดุ้งนะครับ อุ้ยจ้ะ นะครับ เขาจะเอาแค่สะดุ้งสะดุ้งนะครับ
ตัวบอกหมดหน้านี้
มีตับมีเนื้อ มี
ไม่ใช่
ไตนะครับ
เออ
เครื่องใน
ผมว่า
เออ
นี้
ใส่ดูดิ ครับ
พอแล้วนะเบิ้มพอแล้วไม่พอแล้ว
เจ้ากาได้จิ้มกามันซุกเลยนี่
เขียนดูไป
สะดุ้งกะเดี๋ยวคนกินกับสะดุ้งละ อร่อย
ไรเวอร์
เดี๋ยวขอเพิ่มน้ำขอเพิ่มไอ้ มันหอยนิดหน่อยนะครับ เพื่อความ นัวความกลมกล่อม ครับ แค่นี้ก็ เสร็จนะครับ เดี๋ยว ก็คือไอ้ รองประธาน รองประธานของ ทีมงานอะไรอย่างก็ เชียงคานลั่นทม แม่กาคนงามนะครับมานี่มาแอลบ้านป่าเชียนแค่นี้ก็ เรียบร้อยครับเมนูแรกครับ
จีนสะดุ้ง เอาแบบแค่ไข่เคี่ยวบดีนี่แบบพิจารณานิดนึง
ชิมหน่อยชิมหน่อย
อันนี้ชิมนะคะ
หันหน้าให้กล้องหน่อยกะ
มันกลิ่นหมูหวานเลยอะ
<laughs>
หมูหวานแล้วแบบมีตัดเปรี้ยวอะ
รสชาติ
ยอดเยี่ยม
โอเคนะครับวันนี้น้องนุ่นการันตีละเมนูนี้ผ่านก็
อันเต้ยอดเยี่ยม ผ่าน
โอเคครับอย่างนี้ก็ ระเบิดขอฝากไว้ด้วยนะครับเมนูนี้นะครับ
อย่างก็เมนู
เมนูคือเครื่องใน สะดุ้ง เครื่องในวัว
สะดุ้ง
เครื่องในควาย <laughs> นะครับจะได้ก็ขอฝากกดติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ เครื่องในสะดุ้งครับเดี๋ยวระเบิดไปทำเมนูต่อไปคือ จุเนื้อตะกี้ถัดร้อยไปละ เดี๋ยว ต้องทำน้ำจิ้มก่อนนะครับจุเนื้อ
เอาเกี๊ยวที่มันบึ๊บมาเนี่ย
น้าเบิ่มทำไปหนึ่งเมนูตะกี้
อันนี้อ่ะ
ไอ้น้ำเพี้ย
เดี๋ยวปอกอ่ะ
น้ำขี้เพี้ยครับเดี๋ยวเขามาจะมา
เหลือ
ทำเป็นน้ำจิ้มจุนะครับ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวรอติดตามนะครับ ครับน้าเบิ่มจะมาทำน้ำจิ้ม จิ้มจุ ส่วนผสมก็จะมี ขี้เพี้ยนะครับ พริกป่นหรือพริกลาบนะครับ
พริกเพี้ย
แล้วก็ดี ข้าวคั่ว มะนาว แล้วก็จะมี สะระแหน่ กับเพื่อนมัน
เพื่อนมันคือ
คือก็ผัก อะไรนะผักแพรวผักไผ่
ผักเพียวคือผักหยัง
ผักแพรวก็คือผักไผ่บ้านเฮา
นี่ลงมา
ผักแพรวตั้งอีสานเปิ้นจะห้องผักแพรว
ผักเพียว
นะครับ
เพียวไปถึงเกลือ
ผักแพรว นะครับ
ยังแบบ
สูตรจิ้มจุ
จิ้มจิ้มเลยนะ
อันนี้เนื้อจุเฮา
จิ้มจุเลยนะ
เนื้อจุเฮายังหมดเสร็จเอาเฮากำลังออกจากตู้เย็นมา
อันนี้ขั้วไง
เครื่องในสะดุ้ง
อ๋อ
เครื่องในสะดุ้ง ข้าวคั่ว ข้าวคั่วไหนวะ อันนี้มันคือข้าวคั่วนี่ เท่ดู เฮ้ยพี่น้องข้าวคั่วป่าเชฟนั่นอะไร ข้าวคั่วในตู้เย็นมันนี่ เกือบหลำแล้วกันอ่ะ
น้ำจิ้มมันเนี่ยจิ้มหมูอ่ะเด้อ
พี่หมูวุ่นอยู่ในตู้ นะครับ นี่ข้าวคั่ว ใส่ให้หอมนะครับ ดีนะครับ น้ำดี ใส่ดีมันต้องขม น้ำจิ้มจุต้องขมนะครับ ใส่ดีลงไป น้ำปลา
นี่กินดิบ
อันนี้เกี่ยวต้องเลย
นี่ครับ น้ำปลา แล้วก็มะนาว เปรี้ยวๆ จะออกสามรส เปรี้ยว ขม เผ็ด สี่รส เปรี้ยว ขม เผ็ด แหนมเค็ม
หวาน
หวานไม่มี
เปรี้ยว เค็ม เผ็ด
เหมาะ สุดยอด
สุดยอด
ซอยจุ๊จุนะครับ ซอยได้ผัก ครับ ตอนนี้ส่งท้ายกันนะครับ นี่ที่ทำงานน้าเบิ้มส่งท้ายกัน มารวมตัวกันที่บ้านป่าเซียน
น้ำปลา น้ำปลา ใส่น้ำปลา
นี่นะครับ ใส่ผัก มาจุ๊เนื้อกับเครื่องในสะดุ้งนะครับ วันนี้ ข้างนอกก็เป็นย่างนะครับ ใส่ผงนัวให้หน้อยนะ ผงนัว ใส่กัน ภาษาอีสานฮ้องผงนัว
อูมามิ
บ้านเฮาอูมามิ ผงชูรส ใส่นักลำนัก ใส่น้อยลำน้อย เหมาะ เหมาะครับ เดี๋ยวเราไปชิมกันนะครับ แล้วครับ จุ๊เนื้อนะครับ
เอาขึ้นมา
จุ๊เนื้อนะครับ น้ำจิ้ม โอ้ น้ำจิ้มหน้าตาออกเป็นประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ นี่นะครับ น้ำจิ้ม สูตรของน้าเบิ้ม แหม เอามาชิมกัน อันนี้จะเป็นดิบนะครับ ชูชิ
ชูชิ
นะครับ เหมาะ ลองทำดูนะครับ สูตรนี้ จิ้มจุ สูตรครัวป่าตอง ไม่ลองไม่รู้ ครับ คลิปนี้ก็ยาวไปหน่อยหนึ่ง น้าเบิ้มขอฝากไว้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นเครื่องในสะดุ้ง นี่ สองเมนูครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ครัวป่าตองไม่ลองไม่รู้นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้น้าเบิ้มด้วยนะครับ ช่วยกดกำลังเป็นกำลังใจให้ทางยูทูบกันด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอย่างต่อนะครับ คอยติดตามนะครับ สวัสดีครับ